เดี๋ยวผมจะทำเสียงนกให้ดู กับดักก็ยังทำงานได้ดีมาก เฮ้สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับฮานิฟชิวเอาวันนี้นะครับผมจะมาดูกับดักเข้ามาเลย กับดัก อยู่แถวๆนี้ ไม่ใช่ นี่ครับ เชือกมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่มันพันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ต้องเป็นเชือกที่ ต้องเป็นไม้ที่มันยืดหยุ่นอย่างนี้ได้นะครับแล้ว ก็มีไม้สลักตรงนี้ แล้วก็มี เชือกล้อม แล้วก็พอเรากดมันจะ ติดเปรี้ยงขอทดลองหน่อยมาเดี๋ยวผมจะทดลองแป๊บนึง อีกทีนึง ติดแล้ว เดี๋ยวผมลองทำกับดักเองนะครับ นี่ ทำวงให้มันใหญ่ๆ ต้องเอาอันนี้ลงมาก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวเอาอันนี้เข้าไปก่อน
ครับ
วันนี้ไม่ติดเช่นเคยนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูวันหลังเดี๋ยวผมว่าจะเอา ปลามาล่อนะ สุขีวันนี้ไปเจอกันแม่ชิวเอาอีกแล้ว วันนี้นะครับผมจะมาวันที่สองแล้วนะครับผม วันที่สองที่ผมมาทำกับดักตรงนี้นะครับนี่นกยังไม่ติดสักตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนู้น ผมแอบทำตรงนี้ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ มันเป็นเชือกอยู่เห็นไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำเสียงนกให้ดู มา กับดักก็ยังทำงานได้ดีมากไปดูตรงนู้นกันเถอะครับ นี่ครับมาดูตรงนี้กันเถอะ นี่สลัก ป๊าป๊าทำให้มันเป็นอันใหญ่ๆหน่อย จะได้จับนกใหญ่ๆวันนี้กลับกันก่อนนะครับนกยังไม่ติดสักตัวหนึ่ง
โอ้โหมันกัดแรงมากเลยครับท่านผู้ชม นี่นะครับสงสารขามันหักมันจะไหวไหมเนี่ย ผมจะปล่อยมันตรงนี้นะ มันไม่มีแล้วครับผมมันบินไปแล้วตรงนี้นะครับผม